สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาพูดคุยอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนรับชมกันค่ะ และเช่นเคยสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดและยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกับเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานท้ายคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการที่น้องๆเบมอนมีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมทั้ง Weverse และ Discord ทางแฟนๆเบมอนก็คาดเดากันว่าไม่แน่นะคะที่น้องๆอาจจะมาเร็วกว่าที่คิด และ YG อาจจะโปรโมตตั้งแต่หัววัน แบบว่าโปรโมทล่วงหน้า1เดือนไปเลยจุกๆก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งสำหรับการ comeback ของเบมอนจะถึงนี้ ก็มีเสียงของแฟนๆวอนขอพออย่างให้จัดหนักจัดเต็มได้เลย เอาแบบฉ่ำๆย้ำๆไม่ต้องยั้งกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ขอให้มีท่อนเปิดแบบปังๆทั้งเต้นทั้งแรปทั้งร้อง และ MV ที่ต้องอลังการแบบเผาบ้านได้เผา เผาตึกได้เผา ระเบิดได้ก็ระเบิดเลย ขอแบบรสเกิดฝังหัวฝังใจเป็นที่ต้องจดจำตลอดไป สะใจในโมเมนต์ยิ่งกว่า เอาให้มัน crazy amazing น่าจึงจึงจิตกันไป เอาที่แบบปล่อยปุ๊บโดนมุงปั๊บอ๋อ ไม่ได้ขอมากไปเลยนะคะพ่ออย่างจัดให้แบบนี้เลยได้ไหม มันจะดีมากเลยนะคะพ่อ ส่วนสำหรับน้องๆเบมอนนั้นก็ยังคงเก็บตัวซุ่มเงียบซุ่มซ้อมรอศึกหนักในการออกสื่อกันยกใหญ่ และก็มีแฟนๆเจอสมาชิกเบมอนคนนี้เดินเข้าไปในตึก YG เมื่อวานนี้ด้วยค่ะ ความสูงนี้ รูปร่างนี้รามีไหมอ่ะแอดว่าใช่นะ มันเท่ๆคูลๆตามสไตล์เจ้ารามีเขาเลยอ่ะเห็นคลิปนี้ของรามีที่กำลังเดินเข้าตึกทำให้นึกย้อนไปถึงตอนก่อนเดบิวต์เลยนะคะ ที่พวกเราตามหวีดคลิปจากแฟนๆหน้าตึกกับเพื่อนๆ พวกเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะจริงๆค่ะ strong กันมาก และส่งท้ายด้วยความ fan-made ของเจ้าชิกิต้าที่มีมีมมาเรื่อยๆ บอกเลยว่างานนี้ใครได้เป็นเมนชิกิต้ามีมีมาให้ได้ขำกันเรื่อยๆแน่ เพราะว่าเจ้าตัวศิลปินช่างขยันสร้างมีมซะเหลือเกิน แฟนคลับเองก็ขยันตัดต่อ นี่สินะที่เขาเรียกว่าสินเสมอกัน เอาสิดีๆฉันชอบ ขอฉันขำด้วยคน จากชิกิทาโคยากิในวันนั้น จนพัฒนาเป็นลูกไก่น้อยชิกิชิกิในวันนี้ โอ้ยแล้ว inner หน้าตาคือได้ว่า เอาอีกนะ ฉันเลยยังชอบ และก็มีภาพ edit ชิกิเงือกน้อยในตอนเด็ก เอาไปตัดต่อเล็กๆใน MV Stuck in the Middle ตรงมุมนั้นข้างๆพี่รามี เอาให้เข้ากับที่คอนเซปต์ Little Mermaid ไปอีก โอ้ยมันเคี้ยวน่าเอ็นดูจริงๆ ทางเราดูออกค่ะว่าเพราะรักชิกิหรอกจึงหยอกเล่น ก็ edit ภาพออกมาได้ทั้งน่ารักและทั้งฮาเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวของน้องๆเบมอนในคลิปนี้ที่แอดเอาฝากเพื่อรับชมกันนะคะ คิดเห็นอย่างไรแมนมาจ้าเลย คิดว่าเบมอนที่เดินเข้าตึกไปจะใช้รามีไหม แล้วอยากเห็นภาพ edit ชิกิเป็นตัวอะไรอีก เม้นมาเมาส์คุยกับแอดเยอะๆเลยนะคะพอสพชแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้แอดขอคนละไลค์และขอช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ รวมพลังเรียกเข้าด้อมเบมอนพวกเรากันเยอะๆเลยเย้ๆๆรักนะคะ ดูแล take care ตัวเองด้วยมีความสุขมากๆนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.